ตัวจริงเสียงจริงของลูกบ้านริชมอนด์ค่ะ
ชื่อเกสรราศีสิงห์นะคะ เป็นลูกบ้านหนึ่งคนของโครงการริชมอนด์ค่ะ
เย้ ยินดีต้อนรับค่ะ
ประทับใจค่ะ เป็นโครงการที่ให้ความปลอดภัยสูง เพราะว่ามีรปภ.คอยตรวจตาให้ตลอดค่ะ เป็นโครงการที่ใหญ่แล้วก็ไม่แออัดค่ะ เป็นโครงการที่ ติดถนนใหญ่เดินทางได้สะดวก ใกล้ตลาด ใกล้โรงเรียนค่ะ ทุกอย่างในโครงการ น่าประทับใจมากค่ะ มีส่วนกลางที่กว้าง แล้วก็มีสระว่ายน้ำเหมือนพูลวิลล่า เอาง่ายๆนะคะ ซื้อบ้านเหมือนได้พูลวิลล่าเลยค่ะ
เย
บรรยากาศดีมาก
้
บ้านในโครงการสวยทุกหลังค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ
ฝากถึงคนที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ให้เข้ามาในโครงการริชมอนด์เลยค่ะ พี่ๆในโครงการใจดีทุกคนแนะนำดีมากค่ะ สามารถที่จะทำให้เราได้บ้านแน่นอนค่ะ
เย้ เป็นยังไงคะ เสียงจริงตัวจริงกับลูกบ้านโครงการริชมอนด์บีรอให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการริชมอนด์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ